โครงการออกแบบและพัฒนาหัตถศิลป์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร Biopot กระถางต้นไม้ชีวภาพ หัวหน้าโครงการ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สามารถจับโจรและผู้ร่วมวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อาวุธคันสอน อุปกรณ์ในการทำกระถางต้นไม้ชีวภาพ หนึ่ง ภาชนะต่างๆ หรือแม่พิมพ์ สอง ปูนปลาสเตอร์ สาม วัสลีน น้ำมัน หรือน้ำยาล้างจาน สี่ วัสดุทางการเกษตร ห้า น้ำสะอาด ขั้นตอนและวิธีการทำกระถางต้นไม้ชีวภาพ หนึ่ง เตรียมภาชนะที่หาได้ง่ายๆรอบตัว เช่น ถ้วย ชาม กะละมัง หรือว่าจะเป็นแม่พิมพ์ในแบบต่างๆที่เราต้องการก็ได้ สำหรับขั้นตอนที่สอง ให้เรานำภาชนะที่เราหาได้ นำมาทาน้ำมัน วัสลีน หรือว่าจะเป็นน้ำยาล้างจาน ด้านในตัวภาชนะ เพื่อที่จะสามารถถอดพิมพ์ออกได้ง่ายๆสำหรับขั้นตอนที่สาม ให้เราเตรียมปูนปลาสเตอร์ น้ำ และเส้นใยที่หาได้จากธรรมชาติ นำมาผสมให้เข้ากัน ซึ่งอัตราส่วนจะอยู่ที่เส้นใยธรรมชาติ หนึ่งร้อย กรัม ต่อปริมาณปูน สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม ในขั้นตอนนี้ ถ้าใส่ปูนมากก็จะยิ่งแห้งเร็ว ถ้าใส่ปูนน้อยก็จะยิ่งแห้งช้า ต้องระมัดระวังและคำนวณในการใส่ส่วนผสมด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สี่ เมื่อผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนดีแล้ว ให้เทลงบนภาชนะ หรือแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าหากว่าวัสดุที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้เป็นภาชนะ ให้หาวัสดุที่มีน้ำหนักกดทับไว้ด้านบน และรอจนกว่าจะแห้ง สามารถทิ้งไว้จนกว่าปูนจะเซ็ตตัวประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เมื่อมั่นใจว่าแห้งสนิทดีแล้ว ทำการแกะแม่พิมพ์ออก โดยสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับกระถางต้นไม้ชีวภาพได้ โดยการนำไปตกแต่ง หรือเพ้นเป็นลวดลายต่างๆ ตามความต้องการ
Okay.